ต้มไก่ใส่ปีไว้นี่ครับ ยำครับ ไก่เมือง เก็บผักหอมดวนครับ เก็บผักไผ่หอมดวน ใส่ยำไก่ มาบ้านสักห้าวันนี่สักสิบวันนี่เมียตายปั๊บผักไผ่หอมดวน <laughs> วัด <laughs> ขึ้นป้อมตัน ต้มไก่ใส่หัวปีครับ ไก่ไก่ลูกดำก้านี่ปีเศร้าแต้ว <laughs> มันจะมาเศร้าแต้เศร้าหวานในของ นะครับเป็นต้มไว้ทาเนี่ยทำโมสังโฆเห็น ตับยังดำด้วย <laughs> ตับปลาดำติ๊กให้เป็นไก่อันลูกดำก้าครับนี่ อ่าเอาไก่มาฉีกก่อนครับ ยำไก่ใส่หัวปีนะครับเนาะ อันนี้ง้อมใส่ที่ขาวๆนี่ก็เป็นเป็นไก่นะครับเด้อ ปีนี่เศร้าแต้วเนี่ย <laughs> กะปีห้อมต่อได้ง้อมใส่ไก่นะ กระดูกเอาครับ เอาผมเอาไหล โอ้ปีอ่อนๆเลยครับ โอ้ไก่ตึงตัวก่อน โอ้ฉีกไก่กัมครับ อ้าวฉีกไก่เรียบร้อย ต้นหอมผักชีผักต้นหอมผักป้อมใบหอมผักไผ่หอมดวน ซอยใส่ครับ มาปรุงกันครับ อ้าวฉีกไก่เรียบร้อย ต้นหอมผักชีผักต้นหอมผักป้อมใบหอมผักไผ่หอมดวน ซอยใส่ครับ มาปรุงกันครับ ไก่ฉีกเรียบร้อยเอาน้ำต้มไก่นะครับ ใส่ไปพอประมาณครับ อ้าว พริกลาบครับ พริกลาบปี่หน้อยทักได้สั่งได้ในข้อความเพจครับนี่ครับ ใส่พริกลาบไป พริกลาบใส่มีพริกลาบแล้วง่ายๆครับใส่ชูรสไปเห็นน้อย น้ำปลาสวกระวังเค็มครับอ่าใส่จิ้มใส่จิ้มเอา ต่อเอ๊ะละครับคน คนให้มันเข้ากันครับ วันนี้ยำไก่ดุกดำครับใส่ปีนะครับเนาะ เอาป้อมใบหอมต้นหอมผักชี ใส่ไปเลยผักไผ่เนาะครับเนาะผักไผ่หอมด้วน กวนไปด้วยกันนี่ครับ โอ้ยำไก่บ้านเฮาถึง เด็ดครับ ยิ่งได้พริกลาบไปน้อยไปโอ้ใส่ลาบใส่ซา ใส่ยำกบยำไก่ ไม่อยากจะเอ่ยแล้วครับสุดยอด ต่อเอ๊ล่ะครับ มาเด้อครับเด้อมากินข้าวตอนขวายด้วยกันครับฝนก็จะตกมานี่ เป็นได้พ่องครับเป็นได้พ่องนี่ครับ อันนี้เป็นได้ยำไก่ดุกดำนะครับเด้อครับ ดำตึงตัวดำตึงปี ตักใส่ถ้วยใส่จานครับ ถ้าขาวๆน้อยนี่ก็ไทยจะเป็น เป็นไก่นะครับเนาะถ้าดำคือเลือดไทยเป็นปีนะครับเนาะ ก็เหมาะครับพี่น้องครับ สาดพริกลาบจะตึงลำแล้วครับ อ่าเรียบร้อยครับ เป็นได้พอครับน่ากินก็ครับ ไปกินข้าว มาแล้วครับกินข้าวครับพี่น้อยครับ อ่ายำปีเอ้ยยำปีอ่ะยำไก่ยำไก่ลูกดำใส่ปีครับ อืมจัดว่าเด็ดครับสุดยอด อืม เหมาะขนาด กินข้าวคนเดียวครับ ฝนกระตกมาแล้วครับ มาเด้อพันได้กินข้าวตามเจ้า สุดยอด แล้วก็ป้ากันขึ้นมาครับสวัสดีครับ